ห้องคลาสสิกชั้นสอง คนพวกนี้พูดบ้าอะไรกันอยู่เนี่ย ซูวานทำอาหารอร่อยมาก แน่นอนว่าฝีมือต้องดีกว่าคนอื่นอยู่แล้ว เธอพูดความจริงไม่ช่วยอะไร พี่จะออกไปแสดงตัวเชียร์ท่านป้าเอง
โถงใหญ่
เจ้านาย บรรดาแขกมากันเกือบครบแล้วนะ เริ่มจานหลักกันเลย
สวัสดีครับ
ฉันยอดเชฟเอง เฮ้ย ไม่กอดนั่นยอดเชฟเหรอ
ร้านตระกูลซูคว้าตัวมาได้ไงเนี่ย เป็นยอดเชฟมาจริงๆด้วย นี่เป็นชายที่ทำอาหารเก่งที่สุดในจักรวรรดิเลยนะ
ฉันชอบดูเขาทำอาหารที่สุดเลยเพลินตาเพลินใจมากๆ
พี่ซูหลานสาวพี่เจ๋งมากเลย เชิญคุณคนนี้มาได้ เจ้าเด็กคนนี้นะขยันทำให้ปู่ประหลาดใจจริงๆ ฉันเองก็ไม่รู้ว่าเขาจะเชิญยอดเชฟมานะ
เป็นไปได้ไง ทำไมยีนั่นถึงเชิญยอดเชฟมาได้
เพื่อเป็นการฉลองเปิดร้านตระกูลซูในวันนี้ฉันเลยเลือกเมนูขึ้นชื่อที่สุดของโลกยุคเก่า รวมถึงสำหรับอาหารแมนจูและฮั่นบางส่วนด้วย หลังทำเสร็จก็จะส่งให้ร้านตระกูลซูเพื่อเป็นอาหารจานหลักของวันนี้ เป็นไปได้ไงตำรับอาหารแมนจูและฮั่นหายสาบสูญไปนานแล้ว ตอนนี้ไม่มีบันทึกอะไรเหลืออยู่ด้วยแล้วเขาจะทำได้เหรอ ฉันว่านะพี่ซูหลังจากช่วยแนะนำฉันให้ยอดเชฟคนนี้รู้จักหน่อยได้ไหมล่ะ ฉันเองไม่แน่ใจว่าเขาจะยอมเปิดเผยตัวไหมนะ คงต้องให้หลานสาวฉันคุยกับเขาก่อนล้อเล่นหรือไงขนาดเราเองยังไม่เคยเห็นเลย
อีกอย่างตั้งแต่วันนี้ฉันจะขายอาหารสำเร็จรูปที่ร้านตระกูลซูมั่งเป็นครั้งคราว อาหารที่ไลฟ์วันนี้ก็ด้วยนะ แค่คนไหนสนใจก็ใช้ Article ตัวเองล็อกอินระบบร้านตระกูลซูเพื่อประมูลคนที่เสนอราคาสูงสุด ก็จะได้ไปนะ
ดีเลยดีเลย ก่อนหน้านี้ยอดเชฟจะทำอาหารในไร่อย่างเดียวแน่นอนว่าแย่งชิงกันไม่ได้อยู่แล้ว วันนี้จะได้มื้อพิเศษกับเขาบ้างแล้วตราบใดที่เงินซื้อได้ก็ไม่มีปัญหา
น้องคะ จะเข้าหน้าประมูลยังไง ทำไมราคามันไปถึง 2,000 เหรียญแล้วล่ะ รวยแต่ไม่เห็นใจคนอื่นบ้างเลย ถึงจะอัดคลิปไว้เมื่อวาน อาหารก็เตรียมไว้ล่วงหน้าทั้งหมด แต่ต้องใช้อุปกรณ์พิเศษถนอมอาหาร เพื่อให้สามารถรักษารสชาติอาหารเหมือนเพิ่งทำเสร็จได้อย่างเต็มที่ เจ้านาย แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเพิ่งส่งแชทส่วนตัวมาที่ช่องยอดเชฟว่าอยากให้ไลฟ์ด้วย ไม่เป็นไร จะได้โปรโมทร้านตระกูลซูไปด้วยเลย
คุณหนูใหญ่ ตั้งแต่เมื่อกี้ยอดจองร้านเราพุ่งกระฉูดเลย ตอนนี้คิวเต็มไปถึง 3 เดือนหน้า แถมข่าวงานเปิดตัวร้านติดอันดับการค้นหายอดนิยมด้วย ตะลึงยอดเชฟโผล่ในงานเปิดร้านตระกูลซู งานเปิดร้านตระกูลซูสาขาใหญ่เขตหนึ่ง ร้านตระกูลซูโทรไม่ติด ผลลัพธ์ออกมาดีกว่าที่คิดไว้เยอะ ยินดีด้วยนะ
ขอบใจนะ ลำบากพวกเธอแล้ว แงอยู่แล้วไม่ต้องใช้ซูหยุนกับซุนนี่ แค่ยอดเชฟคนเดียวก็ดังกว่าเจ้าพวกนั้นเยอะเลย อย่างที่คิดไว้เลยจริงๆ บ้าเอ้ย ซูวานมันใช้วิธีอะไรถึงดีดยอดเชฟมาได้
เสี่ยวม่าน ใกล้ได้เวลาอาหารแล้วมานั่งโต๊ะหลักกับพ่อด้วยกัน ทางนั้นมีผู้ใหญ่ในแวดวงอาหารเพียบเลย
ได้ค่ะคุณพ่อ
คุณหนูซูยังเด็ก มีความสามารถมากจริงๆ งานเปิดตัวก็จัดได้ยอดเยี่ยมและคึกคักมาก
หากต้อนรับไม่ทั่วถึงยังไงขอโทษทุกท่านด้วยนะคะ
ทุกท่านครับ ผมขอแนะนำ นี่คือซูม่านเป็นลูกสาวคนเล็กของตระกูลซูเรา
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ หนูเสี่ยวม่านค่ะ